สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในบทที่สาม เรื่องแสงและทัศนอุปกรณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของมุมวิกฤตนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการหักเหแสงนั่นเอง การสะท้อนกลับหมดนะคะ มาดูนะคะ การยิงแสงจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่านะคะ ไปสู่ตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าเช่น การยิงแสงจากพลาสติกนะคะ ไปสู่อากาศ จะทำให้เกิดการหักเหขึ้นค่ะ ซึ่งมุมหักเหนะคะ จะโตกว่ามุมตกกระทบเสมอค่ะ และสำหรับมุมตกกระทบนะคะ ที่ทำให้มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศาพอดีเลยนะคะ มุมตกกระทบมุมนั้นเราจะเรียกเขาว่ามุมวิกฤตค่ะ และหากมุมตกกระทบนะคะ มีขนาดโตกว่ามุมวิกฤตนะคะ จะทำให้แสงเกิดการสะท้อนกลับเข้ามาภายในตัวกลางที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ก็คือจะไม่มีการหักเหออกไปนอกตัวกลางนะคะ เรียกอันนั้นว่าการสะท้อนกลับหมด โอเคนะคะ ทีนี้เรามาฟังแบบง่ายๆนะคะ เด็กๆ เวลาที่เราเรียนเรื่องการหักเหแสงนะคะ การหักเหเนี่ยจะเกิดขึ้น หนึ่ง ต้องมีมุมตกกระทบกับมุมหักเหใช่ไหมคะมุมตกกระทบก็คือมุมในตัวกลางที่หนึ่ง มุมหักเหคือมุมในตัวกลางที่สอง ทีนี้มุมวิกฤตนะคะ ก็คือมุมตกกระทบนั่นเอง มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบนะคะ เด็กๆ มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศา อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องจดจำนะคะ มุมตกกระทบนะคะ ที่จะเป็นมุมวิกฤตได้ จะต้องทำให้มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศา นะคะ แต่ถ้ามุมตกกระทบสูงกว่ามุมวิกฤตนะคะ หรือมีค่ามากกว่ามุมวิกฤต จะก่อให้เกิดการสะท้อนกลับหมดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ จากภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า การหักเหนะคะ เกิดขึ้นระหว่างผิวรอยต่อระหว่างพลาสติกกับอากาศค่ะ สิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นได้นะคะ มุมตกกระทบนะคะ มีขนาด สามสิบ องศา จะทำให้เกิดมุมหักเหกลางออก แปดสิบ องศาค่ะ อันนี้เป็นการหักเหปกติเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ มุมตกกระทบในพลาสติกนะคะ กลาง สี่สิบห้า องศา ทำให้มุมหักเหนะคะ เปลี่ยนจาก แปดสิบ องศาค่ะ มาเป็น เก้าสิบ องศาเห็นไหมคะ แสดงว่าตอนนี้มุมหักเหของเรากลาง เก้าสิบ องศาค่ะ ถ้ามุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศาเมื่อไหร่ มุม สี่สิบห้า จะได้ชื่อว่าเป็นมุมวิกฤตค่ะ อีกครั้งนะคะ เมื่อไหร่ที่มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศา มุมตกกระทบนะคะ จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามุมวิกฤตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์บอกให้หนูหามุมวิกฤต แสดงว่ามุมหักเหหนูจะรู้อัตโนมัติว่าต้องเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะในภาพนี้เห็นไหมคะ ปรากฏว่ามุมตกกระทบเพิ่มค่ะ จาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ องศาเห็นไหมคะ เมื่อมุมตกกระทบกลางมากขึ้น จะทำให้มุมหักเหสูงกว่า เก้าสิบ เห็นไหมคะ ตรงนี้สูงกว่า เก้าสิบ องศา เราเรียกมุมนะคะที่มากกว่า เก้าสิบ องศานี้ว่าการสะท้อนกลับหมดค่ะ ก็คือไม่มีการหักเหไปสู่ตัวกลางที่สองค่ะเด็กๆ มันจะตีกลับมาในตัวกลางที่หนึ่งเห็นไหมคะ อ่า อีกครั้งนะคะ ถ้ามุมตกกระทบนะคะ ไม่มากพอ ก็จะทำให้มุมหักเหกลางปกตินะคะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ถ้าเมื่อไหร่มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศา เราจะได้มุมตกกระทบนั้นว่ามันคือมุมวิกฤต ถ้ามุมตกกระทบสูงกว่ามุมวิกฤต จะทำให้เกิดปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับการหักเหของแสงที่เกี่ยวข้องกับมุมวิกฤตและการสะท้อนกลับหมดนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ สูตรเดิมนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการหักเหของแสง ดังนั้นสูตรที่ใช้ยังคงเป็นกฎของสเนลเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง ผลึกใสชนิดหนึ่งค่ะ มีดัชนีหักเหเท่ากับสอง และของเหลวชนิดหนึ่งนะคะ มีค่าดัชนีหักเหสี่ส่วนสามค่ะ จงหามุมวิกฤตระหว่างผลึกใสและของเหลวนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้แสงจะเคลื่อนที่ผ่านผลึกใสไปยังของเหลวนะคะ ผลึกใสเป็นตัวกลางที่หนึ่ง ของเหลวเป็นตัวกลางที่สอง ให้ดัชนีหักเหของผลึกใสมาก็คือ เอ็น หนึ่ง เท่ากับสอง และให้ดัชนีหักเหของของเหลวซึ่งเป็นตัวกลางที่สองมาเท่ากับสี่ส่วนสาม เขาให้หามุมวิกฤต มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบหรือมุมหักเหคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มุมวิกฤตนะคะก็คือมุมตกกระทบค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการให้หาคือมุมตกกระทบเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งการที่มุมตกกระทบจะเป็นมุมวิกฤตได้ก็ต่อเมื่อมุมหักเหต้องกาง เก้าสิบ องศาเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาถามหามุมวิกฤต มุมหักเหต้องกาง เก้าสิบ องศาเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์สูตรนะคะจากไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เราจึงได้คู่ระหว่างคู่ไซน์เซตากับ n นะคะ ออกมาเป็นสูตรที่ว่าไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ทำไมครูฝันถึงเอาไซน์เซตาขึ้นก่อน เหตุผลเพราะสิ่งที่เราต้องการหาคือเซตาเห็นไหมคะ และเราต้องการหาเซตาหนึ่งด้วย เพื่อง่ายต่อการย้ายข้างครูจึงนำไซน์เซตาหนึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยไซน์เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็แทนค่าลงไปปกตินะคะ ลูกเป็นการแทนค่าตัวแปรนะคะ ก็จะกลายเป็นไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เก้าสิบองศานะคะ เท่ากับสี่ส่วนสามแล้วก็ส่วนด้วยสองกลายเป็นเศษส่วนซ้อน ยังไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดำเนินการทางคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไซน์เก้าสิบองศาพับนิ้วไหนคะเด็กๆ ไซน์เก้าสิบองศาตามกฎมือซ้ายพับนิ้วก้อยนะคะ นับจากซ้ายค่ะ ไซน์ซ้ายนะคะ นับจากซ้ายเจอสี่นิ้วเป็นรูทสี่ส่วนสองค่ะ รูทสี่ได้สอง สองส่วนสองมีค่าเป็นหนึ่ง ดังนั้นไซน์เก้าสิบจึงมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นสิ่งที่เราได้นะคะ ก็จะกลายเป็นไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนสามส่วนด้วยสอง ซึ่งส่วนสองตัวนี้เด็กๆลองนึกดูนะคะว่าครูปันสอนเสมอว่าสองเดี่ยวๆตัวเนี้ยความหมายคือข้างหน้าอาจจะคูณหนึ่ง ข้างหลังอาจจะคูณหนึ่ง หรือยกกำลังหนึ่ง หรือส่วนหนึ่ง ถูกไหมคะ สองโดดๆมีองค์ประกอบรอบๆแค่เราไม่เขียนให้เห็นเท่านั้น ดังนั้นคำว่าสองเฉยๆมันก็มาจากสองส่วนหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเมื่อที่เราจะนะคะดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เราก็จะกลับเศษเป็นส่วนจากตัวหารขึ้นไป คูณค่ะ เราก็จะได้เป็นไซน์เซตาหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ เท่ากับสี่ส่วนสามแล้วก็ย้ายสองส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเองสี่ตัดสองนะคะ ได้ออกมาเป็นไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับสองส่วนสามค่ะ สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ไซน์เซตาเหมือนเดิม เขาต้องการแค่เซตาหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเราต้องย้ายข้างค่าไซน์ค่ะ จากไซน์ตัวคูณย้ายไปอีกฝั่งเป็นตัวหาร กับเศษเป็นส่วนขึ้นมา เราเรียกค่าไซน์นั้นว่า อาร์คไซน์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเซตาหนึ่งจึงเท่ากับ ไซน์ลบหนึ่งหรืออาร์คไซน์นะคะ คูณกับสองส่วนสามค่ะ นี่คือคำตอบในข้อที่หนึ่งค่ะ <coughs> ต่อไปค่ะในข้อที่สองนะคะมุมวิกฤตสำหรับสารโปร่งใสชนิดหนึ่งนะคะในอากาศค่ะมีค่าเท่ากับสามสิบองศาดัชนีหักเหของแสงในสารโปร่งใสนี้มีค่าเท่าใดโดยเขาให้ดัชนีหักเหแสงในอากาศเท่ากับหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะมุมวิกฤตสำหรับสารโปร่งใสชนิดหนึ่งในอากาศมีค่าเท่ากับสามสิบองศาแสดงว่าสามสิบองศาคือมุมวิกฤตและมุมวิกฤตเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของมุมตกกระทบใช่ไหมคะแสดงว่าเซตาหนึ่งของหนูคือสามสิบองศานะคะโอเคโดยที่ถ้าสามสิบคือมุมวิกฤตแสดงว่ามุมหักเหของหนูต้องเท่ากับเก้าสิบองศาดีมากค่ะแล้วเราก็บอกว่าอยากรู้ดัชนีหักเหของแสงในสารโปร่งใสซึ่งสารโปร่งใสเป็นตัวกลางที่หนึ่งแสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการหาคือ เอ็น หนึ่ง ถูกต้องค่ะและให้ตัวกลางที่สองคืออากาศมาว่าดัชนีหักเหเท่ากับหนึ่งค่ะดังนั้นตัวแปรที่เราได้มาก็จะกลายเป็นเซตาหนึ่งเท่ากับสามสิบองศาเซตาสอง เก้าสิบองศา เอ็น หนึ่ง คือค่าที่ต้องการหาและ เอ็น สอง เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะสูตรที่เราจะใช้นะคะก็จะกลายเป็นสูตรเดิมนะคะในการหาค่าคำตอบของเรานั่นเองคู่ไซน์คู่ n นะคะเราก็จะได้ออกมาว่าไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองนะคะเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง หลังจากนั้นแทนค่าลงไปเลยไซน์สามสิบองศาส่วนด้วยไซน์เก้าสิบองศาเท่ากับหนึ่งส่วน เอ็น หนึ่ง นะคะต่อไปค่ะเด็กๆหยิบมือซ้ายขึ้นมานะคะกดมือซ้ายค่ะไซน์สามสิบองศาคือนิ้วอะไรคะนิ้วชี้พับลงมาไซน์นับจากซ้ายซ้ายมีหนึ่งนิ้วคือหนึ่งส่วนสองในขณะที่ไซน์เก้าสิบเรารู้แล้วว่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นเมื่อเราแทนค่าลงไปใหม่ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองส่วนหนึ่งค่ะเท่ากับหนึ่งส่วน เอ็น หนึ่ง นั่นเองอ่าเมื่อเราคูณเรียบร้อยนะคะส่วนหนึ่งไม่เขียนเราก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากับหนึ่งส่วน เอ็น หนึ่ง ค่ะเมื่อเราทำการคูณไขว้คำตอบข้อนี้ที่ไม่ยากเลยก็คือ เอ็น หนึ่ง เท่ากับสองนั่นเองค่ะดังนั้นดัชนีหักเหนะคะของสารโปร่งใสจึงมีค่าเท่ากับสองค่ะ และข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ โจทย์สั้นมากเลย แต่วิธีการทำก็ไม่ได้ยากนะคะ ไปดูกันค่ะ ถ้าดัชนีหักเหนะคะของเพชรเท่ากับ สองจุดสี่สอง อยากหามุมวิกฤตของเพชร แสดงว่าในที่นี้ตัวกลางที่หนึ่งคือเพชร และตัวกลางที่สองก็คืออากาศนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลย ดังนั้นเราจะได้ว่า เอ็น หนึ่ง นะคะ คือดัชนีหักเหของเพชรเท่ากับ สองจุดสี่สอง ในขณะที่ดัชนีหักเหของอากาศนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นถ้าหนูต้องการหาค่ามุมวิกฤต มุมวิกฤตเป็นชื่อหนึ่งของใครคะ ของมุมตกกระทบถูกต้อง ดังนั้นข้อนี้เราต้องการหาค่ามุมตกกระทบคือ ไซน์ R ของเซตาหนึ่งนั่นเอง ในขณะที่ถ้าเซตาหนึ่งเป็นมุมวิกฤต เซตาสองของเราก็ต้องกาง เก้าสิบ องศาจ้า ดังนั้นสูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรเดิมอีกแล้วนะคะ ไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองค่ะ เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ไซน์เซตาหนึ่งนะคะ คือสิ่งที่เราต้องการหาในขณะที่ไซน์เซตาสองคือ เก้าสิบ องศาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้วย หนึ่ง ส่วนด้วยสองอ่าโทษค่ะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สองจุดสี่สอง จ้า เมื่อแทนค่าไซน์เก้าสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลงไปแล้ว ก็จะทำให้ไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สองจุดสี่สอง นั่นเอง เมื่อหนูกดเครื่องคิดเลขหรือตั้งหารด้วยตนเอง จะได้ออกมาว่าไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะ และสิ่งที่เราต้องการหาคือมุมวิกฤต ไม่ใช่ไซน์เซตาดังนั้นเราก็ต้องย้ายไซน์นะคะ ไปซีกขวาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นค่าของเซตาหนึ่งที่ได้ก็จะได้เท่ากับ อาร์คไซน์ ศูนย์จุดสี่ห้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สูตรใช้สูตรเดิมนะคะ เกี่ยวกับการหักเหแสง วิธีการคำนวณเหมือนเดิม ระหว่างเรื่องค่าไซน์และการนับนิ้ว รวมไปถึงการหารค่าและคูณไขว้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ